ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน บทที่ 3011 เมื่อกู่ชิวอี้จากไปซึ่งสิ่งนี้ทำให้ในใจเย่เฉินรู้สึกเหงา อยากเก็บดาวจากท้องฟ้ามามอบให้จากดวงใจที่ห่วงใยให้คิดถึงกำลังใจ สายใยยังติดตรึง ห้วงคำนึงยังลึกซึ้งถึงอาทร ในเวลานี้ลานบ้านเงียบสงัดและอากาศก็ยังคงเย็นอยู่เมื่อมองขึ้นไปที่แสงจันทร์และท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาว เย่เฉินก็ยิ่งถอนหายใจ เขาไม่เคยคิดว่าคอนเสิร์ตของกู่ชิวอี้จะจบลงด้วยวิธีนี้เมื่อหวนนึกถึงภาพเก่าๆในคอนเสิร์ตหัวใจของเย่เฉินก็เต็มไปด้วยสัมผัสและความละอาย แม้ว่าฉันจะผ่านความยากลำบากมาหลายปีได้ และในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วยการปกป้องอย่างลับๆของถังซื่อไห่ที่ตัวเองไม่รู้มาก่อน สามารถถือได้ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องอาหารและเสื้อผ้าที่พักพิง แม้ว่าสภาพทางวัตถุอาจจะยากขึ้นสักเล็กน้อยก็ไม่เป็นไร อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนในช่วงหลายปีแห่งความยากลำบากครอบครัวของกู่ชิวอี้พยายามมองหาตัวเขาอยู่ตลอดเวลา ความเสน่หานี้เพียงอย่างเดียวก็ชนะใจเขาได้แล้ว อีกทั้งยังมากระตุ้นความรู้สึกของเขาอย่างมาก และเขาไม่รู้ว่าจะตอบแทนอย่างไร ไม่ต้องพูดถึงว่ากู่ชิวอี้ปฏิบัติตามสัญญาการแต่งงานของเธอมาหลายปีแล้ว และจดจ่อรอคอยความรักจากตัวเองมาเกือบ2 ทศวรรษ ดังนั้นวิธีการตอบแทนความรักของสมาชิกตระกูลกู่ ทั้งสามคนจึงกลายเป็นปมที่เย่เฉินไม่สามารถแก้ได้ในหัวใจของเขาเวลานี้ สาเหตุที่เขาแก้มันไม่ได้เพราะเขาคิดวิธีดีๆไม่ได้เลย ท้ายที่สุดเพราะเขายังมีเซียวซูหลันผู้ที่ไม่เคยยอมแพ้ที่แต่งงานกับเขามา4 ปีแล้ว ขณะที่เย่เฉินถอนหายใจและถอนหายใจเซียวซูหลันก็เดินออกจากวิลล่าโดยสวมแจ็คเก็ตผ้าฝ้ายในมือถือเสื้อแจ็คเก็ตของเย่เฉิน เธอเดินมาที่ด้านข้างของเย่เฉิน คลุมเสื้อแจ็คเก็ตลงบนไหล่ของเขาทั้งสองข้างเบาๆแล้วพูดว่า คุณสามีคะทำไมจู่ๆคุณถึงวิ่งออกมาข้างนอกและมายืนโง่ๆคนเดียวอยู่แบบนี้ล่ะคะ คืนนี้อากาศหนาวมากนะรู้ไหม เย่เฉินยิ้มพลางกล่าวว่า ข้างในค่อนข้างน่าเบื่อผมเพียงอยากออกมาสูดอากาศ เซียวซูหลันพยักหน้าเบาๆพลางกล่าวว่า ทำไมเราไม่ปิดระบบทำความร้อนใต้พื้นวิลล่าของเราเสียที ตอนนี้ก็กลางเดือนมีนาคมแล้วดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทำความร้อน เย่เฉินกล่าวว่า ควรควบคุมอุณหภูมิในบ้านคงที่ไว้จะดีกว่า ปีนี้มันยังคงเป็นฤดูหนาวที่ไม่ธรรมดา จะดีกว่ามากถ้าเราเปิดเครื่องไว้ก่อน เซียวซูหลันไม่ได้ยืนยันอีกต่อไปแต่มองไปที่เย่เฉินและถามด้วยความเป็นห่วง สามีคะช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าคุณดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างในใจ คุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เปล่าครับ เย่เฉินพูดขัดกับความประสงค์ของเขา ก่อนและหลังเชงเม้งมีงานเข้ามาเกี่ยวกับฮวงจุ้ยที่ผมกำลังจะไปที่เยนชิง คือทางตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงต้องการขอให้ผมช่วยดูฮวงจุ้ยหลุมฝังศพของบรรพบุรุษ แต่ดูเหมือนยุ่งยากนิดหน่อยผมกำลังครุ่นคิดอยู่ว่าควรจะทำอย่างไรดี เหตุผลที่เย่เฉินพูดแบบนี้ก็คือด้านหนึ่งเขาไม่ต้องการให้เซียวซูหลันคิดมากเกินไปและในทางกลับกันเขาบังเอิญได้เกริ่นให้เธอทราบล่วงหน้าก่อนไปซีเรียครานั้นไว้แล้ว เพื่อบอกเธอเกี่ยวกับที่ตัวเองจะต้องไปเยนชิงในช่วงเทศกาลเชงเม้ง หลังจากพูดเช่นนี้เย่เฉินก็รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เท่าใดนัก เขารู้สึกถึงร่องรอยของความเศร้าในใจตนเอง ตั้งแต่ถังซื่อไห่ปรากฏขึ้นอีกครั้งและตั้งแต่เขาได้รับคัมภีร์สวรรค์9ข้ออันลึกซึ้งระหว่างตัวเขากับเซียวซูหลัน ทุกวันนี้เขารู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยคำโกหกต่างๆนานามากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าการโกหกหลายอย่างจะเกิดจากความสุจริตใจ แต่ธรรมชาตินิยามของคำว่าการโกหก คือบ่งบอกว่ามันไม่จริงใจและในที่สุดมันจะไม่สามารถปกปิดได้ ในเวลานี้เมื่อเซียวซูหลันได้ยินว่าเย่เฉินกำลังจะไปดูฮวงจุ้ยให้คนอื่นอีกครั้ง เธอก็ไม่ได้สงสัยอะไรในหัวใจและถามเขาว่า คุณสามีคะทำไมคุณถึงรับงานฮวงจุ้ยอื่นอีกล่ะ ใช่ เย่เฉินพูดอย่างสบายๆชิวๆ เพราะว่าลูกค้าเสนอเงินมามากมาย มันไม่มีเหตุผลที่ผมจะปฏิเสธมัน เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็กลัวว่าเซียวซูหลันจะเล่นลูกไม้เดิมซ้ำ ดังนั้นเขาจึงกล่าวเสริมทันทีว่า และอีกอย่างครับที่รักคุณควรจะรู้ด้วยว่าคนร่ำรวยเหล่านี้มีโลกส่วนตัวสูง ถ้าคุณทำให้คนในแวดวงนี้ขุ่นเคืองใจละก็ คุณอาจจะถูกจ้องมองหรือแม้กระทั่งถูกแบน และอาจถึงกับตกเป็นเป้าหมายของแวดวงนี้ในอนาคตการทำมาหากินอาจจะฝืดเคือง สิ่งนี้จะส่งผลไม่เว้นแม้กระทั่งคุณยังไงก็ตามสามีของคุณยังคงขี่หลังเสืออยู่ เป็นไปไม่ได้ที่จะเลิกกิจการทั้งหมดในคราวเดียว บทที่ 3012 เซียวซูหลันต้องการใช้ลูกไม้เดิมซ้ำๆตามความคิดของเธอตราบใดที่บริษัทของเธอค่อยๆเห็นการปรับปรุงดีขึ้นเย่เฉินจะค่อยๆลดการดูฮวงจุ้ยให้คนอื่นลงและหยุดแตะต้องด้านนี้ให้มากที่สุด แต่เมื่อได้ยินเย่เฉินพูดเช่นนี้ นางก็เลิกใช้วาทศิลป์ของตัวเอง และพูดอย่างช่วยไม่ได้สามีถ้าอย่างนั้นคุณต้องใส่ใจตัวเองให้มากขึ้น เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพยักหน้าพลางกล่าวว่า ไม่ต้องกังวลครับที่รักผมเข้าใจ เซียวซูหลันยิ้มอย่างสบายใจ ดึกแล้วกลับห้องแล้วนอนกันเถอะค่ะ โอเค ในช่วงกลางดึกเมื่อเย่เฉินและเซียวซูหลันนอนกอดกันหลับไป ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินออกไปอย่างสบายๆในลานกว้างของคฤหาสน์ตระกูลซ่ง ตี 1:30แล้วแต่นานาโกะยังข่มตานอนไม่หลับเธอมาที่ลานคฤหาสน์ตามลำพังและนั่งไขว่ห้างที่ม้านั่งในลานมองดูดวงดาวระยิบระยับ คอนเสิร์ตของกู่ชิวอี้ทำให้เธอตกใจมาก และรายละเอียดมากมายทำให้เธอเก็บไปคิด ในคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกที่เธอเห็นความหลงใหลและความกล้าหาญของกู่ชิวอี้ไอดอลของเธอ ในขณะที่เธอชื่นชมกู่ชิวอี้มากขึ้นเรื่อยๆ หลังจากจบคอนเสิร์ตเธอพยายามไตร่ตรองเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดยมักมีสัญชาตญาณที่ผุดขึ้นมาในใจเสมอ ราวกับว่าคนที่กู่ชิวอี้สารภาพรักในคอนเสิร์ตคล้ายกับว่าจะเป็นเย่เฉินบุคคลอันเป็นที่รักของเธอมาช้านาน อย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถคิดเบาะแสที่ชัดเจนใดๆเพื่อสนับสนุนสัญชาตญาณของเธอได้อีก เธอรู้ภูมิหลังบางอย่างของเย่เฉิน แต่ข้อมูลเฉพาะนั้นไม่ละเอียดมากนัก เธอรู้แค่ว่าเย่เฉินเป็นเด็กกำพร้าตั้งแต่ยังเด็กและเติบโตขึ้นมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าจินหลิง จากนั้นจึงเข้าร่วมครอบครัวจินหลิง ชีวิตและประสบการณ์นี้ดูเหมือนคนธรรมดาแม้จะดูน่าเศร้าไปบ้าง อย่างไรก็ตามเธอยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมเย่เฉินถึงเติบโตก้าวกระโดดจากลูกเขยธรรมดาไปสู่ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยจนเป็นมังกรที่แท้จริงในโลกและทำให้ทุกคนในจินหลิงเคารพนับถือได้ เขาทำได้อย่างไร และเธอไม่รู้ว่าเย่เฉินจะมีความแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร และแม้แต่ยาวิเศษคืนความอ่อนเยาว์เรียกได้ว่าเป็นยามหัศจรรย์ต้านฟ้าต้านสวรรค์ก็ว่าได้ มุมหนึ่งเขาคือลูกเขยของตระกูลเซียว และอีกด้านหนึ่งเป็นมังกรตัวจริงในโลก บุคคลเดียวกันกับสองบุคลิกภาพสิ่งนี้ทำให้นานาโกะจมดิ่งลงไปอยู่ชั่วขณะหนึ่งและเธอเองก็ไม่สามารถนึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างภาพทั้งสองนี้ได้ เมื่อเธอกำลังงุนงงซ่งหวั่นถิงก็ค่อยๆเดินเข้ามาหาเธอในสนามหญ้าลานกว้าง ยิ้มแล้วถามว่า นานาโกะทำไมเธอไม่นอนดึกแล้วนะ นานาโกะมองกลับมาที่เธอและยิ้ม ก็มันนอนไม่หลับนั่นสิคะพี่สาวหวั่นถิง แล้วคุณล่ะ ซ่งหวั่นถิงยักไหล่แล้วยิ้มตอบ เหมือนกัน นานาโกะยิ้มอย่างรู้เท่าทันและถอนหายใจ อาการนอนไม่หลับของพี่หวั่นถิง มันต้องเป็นเพราะเฉินคุง ซ่งหวั่นถิงสะดุ้งทันที แล้วยิ้มด้วยอารมณ์ โอ้ดูเหมือนว่าสาเหตุขององค์การนอนไม่หลับของเราสองคนจะเหมือนกันนะ นานาโกะพยักหน้าและพูดโดยไม่ปิดบัง ฉันกำลังคิดว่าเจ้าชายผู้ทรงเสน่ห์ที่กู่ชิวอี้สารภาพรักในคอนเสิร์ตคืนนี้น่าจะเป็นเฉินคุง ดวงตาของซ่งหวั่นถิงเบิกกว้างอีกครั้งทันที และเธอก็โพล่งออกมา เฮ้ เธอก็คิดเหมือนกันเหรอ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานใดๆและฉันไม่สามารถนึกถึงความเป็นไปได้ใดๆเลยแต่ฉันก็ยังสงสัยในเรื่องนี้อยู่ นานาโกะไม่ได้คาดคิดว่าซ่งหวั่นถิงจะเป็นไปด้วยกับตัวเองจึงรีบพูดว่า พี่หวั่นถิงคุณอาศัยอยู่ที่จินหลิงมาโดยตลอด และพบเฉินคุงก่อน พี่ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าอดีตของเฉินคุงเป็นอย่างไรบ้าง บทที่ 3013 เมื่อได้ยินคำถามของอิโตะนานาโกะซ่งหวั่นถิงก็พูดอย่างจริงจังว่า จริงๆแล้วฉันไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับอดีตของอาจารย์เย่ ครั้งแรกที่ฉันเห็นเขาอยู่ในร้านขายของเก่าของเราเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นอาจารย์เย่อยู่ที่จินหลิงเขาไม่ได้มีชื่อเสียงมากเป็นแค่ลูกเขยธรรมดาที่มีฐานะทางตระกูลต่ำมาก เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ซ่งหวั่นถิงได้เปลี่ยนการสนทนาของเธอและกล่าวว่า อย่างไรก็ตามในวัยหนุ่มอาจารย์เย่เชี่ยวชาญเทคนิคการบูรณะแจกันโบราณที่สูญหายไปนานแล้ว สิ่งนี้ทำให้ฉันตกใจมากตอนนั้นฉันรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้ต้องมีความสามารถพิเศษบางอย่าง นานาโกะพยักหน้า มีหลายสิ่งที่น่าแปลกใจเกี่ยวกับเฉินคุง แต่สิ่งที่ฉันอยากรู้มากที่สุดคือวัยเด็กของเฉินคุง ตัวอย่างเช่นเขามาจากไหนและกลายเป็นเด็กกำพร้าได้อย่างไร เขาถูกพ่อแม่ทิ้งหรือว่าเกิดมาไม่มีพ่อแม่หรือเสียพ่อแม่ไปในกาลเวลาใดเวลาหนึ่งจึงกลายเป็นเด็กกำพร้า ซ่งหวั่นถิงขมวดคิ้วและครุ่นคิดอยู่นานแล้วส่ายหัวแล้วพูดว่า เรื่องพวกนี้ พูดตามตรงฉันไม่รู้จริงๆ นานาโกะวิเคราะห์อีกครั้ง ดูที่กู่ชิวอี้กล่าวว่าคู่รักในวัยเด็กของเธอหายไปเมื่อเธออายุได้5 หรือ 6 ขวบ เฉกเช่นเดียวกันเฉินคุงควรจะมีอายุ7 หรือ 8 ขวบ และกู่ชิวอี้มาจากเยนชิง ดังนั้นจึงมีตรรกะวิธีง่ายๆ ถ้าเฉินคุงเป็นชาวจินหลิงโดยกำเนิดเขาไม่ควรเกี่ยวข้องกับกู่ชิวอี้ ดังนั้นโดยธรรมชาติแล้วกรณีนี้เขาจะไม่ใช่เจ้าชายของกู่ชิวอี้ ซึ่งสิ่งนี้จะพิสูจน์ได้ว่าสัญชาตญาณของเราผิด อย่างไรก็ตามด้วยตรรกะเดียวกันถ้าเฉินคุงไม่ใช่ชาวจินหลิงความเป็นไปได้ของเหตุการณ์นี้จะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ถ้าเฉินคุงเป็นเจ้าชายในฝันของกู่ชิวอี้จริงๆมันพิสูจน์ได้ว่าเฉินคุงควรมาจากเยนชิงเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กและเขาน่าจะอายุประมาณ7 หรือ 8 ขวบตอนที่เขามาถึงจินหลิง ถูกไหมคะ ซ่งหวั่นถิงพยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวว่า หากเป็นไปได้ตามนี้แสดงว่าอาจารย์เย่จะต้องอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตอนอายุ7 หรือ 8 ขวบ ลำดับเวลาควรจะตรงกันใช่ไหม ใช่ นานาโกะอิโตะรีบพูด พี่สาวหวั่นถิงคุณมีสายสัมพันธ์ในจินหลิงให้ใครช่วยตรวจสอบบันทึกของสถาบันสวัสดิการจินหลิงได้ไหม ซ่งหวั่นถิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและพูดว่า การตรวจสอบบันทึกไม่ควรจะเป็นปัญหาใหญ่ แต่ถ้าอาจารย์เย่รู้ว่าเรากำลังตรวจสอบเขาอาจารย์เย่จะมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเราก็ได้นะ ถึงอย่างไรแล้วอาจารย์เย่ก็มีเครือข่ายคนรู้จักผู้ติดต่อในจินหลิงที่กว้างมาก ฉันเกรงว่าเราเพิ่งจะตรวจสอบสอบสวนเขา แต่เขาจะรู้เรื่องก่อนนะสิ จริงสิ อิโตะนานาโกะครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วรีบพูด อ้อจริงสิพี่หวั่นถิงไหนว่าพี่เห็นด้วยกับภรรยาของเฉินคุง เรื่องขอความร่วมมือกับเธอในบางโครงการไม่ใช่เหรอ ใช่แล้ว ซ่งหวั่นถิงพยักหน้า มีอะไรเหรอ นานาโกะรีบพูดว่า ถ้ายังไงเมื่อคุณพบเธอจะต้องหาโอกาสที่จะถามเธอว่า เฉินคุงอยู่ในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าตอนอายุเท่าไหร่ ตราบใดที่คุณถามอย่างชำนาญเธอไม่ควรสงสัย ด้วยวิธีนี้ความสงสัยของเราจะไม่ถูกเปิดเผยใช่ไหม ซ่งหวั่นถิงเห็นด้วยทันทีและพูดว่า ถ้าอย่างนั้นฉันจะเชิญคุณนายเย่เข้าร่วมกลุ่มเพื่อสนทนา ในวันพรุ่งนี้ หลังจากนั้นซ่งหวั่นถิงมองไปที่นานาโกะด้วยความงุนงงและถามเธอว่า แต่ นานาโกะเธอหมายความว่าอย่างไร นานาโกะพูดอย่างจริงจังว่า พี่หวั่นถิงความสำคัญของเหตุการณ์นี้สำหรับฉันคือเพราะฉันรัก เฉินคุง หมดหัวใจนะสิ ดังนั้นฉันอดไม่ได้ที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตของเขา ฉันรู้ความคิดนี้เห็นแก่ตัวมาก แต่ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ จะให้ทำไง ซ่งหวั่นถิงถอนหายใจเบาๆและบ่นว่า ใครกันที่ไม่เป็นแบบนี้ ฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าอาจารย์เย่ผู้ที่ช่วยให้ฉันรอดพ้นจากความทุกข์ยากและทำให้ฉันฝันถึงซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นใครกันแน่เช่นกัน หลังจากนั้นน้ำเสียงของเธอก็กระชับขึ้นและเธอก็พูดว่าพรุ่งนี้ฉันจะพยายามหาเบาะแส วันรุ่งขึ้นเช้าตรู่ เย่เฉินและเซียวซูหลันตื่นขึ้นทีละคนเมื่อทำกิจวัตรประจำวันเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ก็ลงไปรับประทานอาหารเช้าที่ห้องอาหารชั้นล่าง ตามขั้นตอนในทุกวันช่วงนี้เย่เฉินจะต้องไปส่งเซียวซูหลันทำงานหลังรับประทานอาหาร แต่สถานที่ทำงานอาจไม่แน่นอนอาจเป็นของบริษัทหรือสถานที่ก่อสร้างของตี้เหากรุ๊ปหรือช็อตใหม่ของตู้ไห่ชิงที่คฤหาสน์โบราณ บทที่ 3014 อย่างไรก็ตามหลังจากที่เซียวซูหลันกำลังยุ่งอยู่กับการพูดคุยกับซ่งหวั่นถิงทางมือถือขณะทานอาหาร เธอก็พูดกับเย่เฉินอย่างตื่นเต้นว่า คุณสามี ซ่งหวั่นถิงจากตระกูลซ่งขอให้ฉันไปที่ซ่งกรุ๊ปเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือในโครงการ เย่เฉินไม่แปลกใจอะไรเพราะซ่งหวั่นถิงได้แสดงออกอย่างชัดเจนไปแล้วเมื่อวานนี้ ในมุมมองของเย่เฉินซ่งหวั่นถิงต้องการทำสิ่งนี้เพราะเธอหวังว่าเธอจะสามารถช่วยสนับสนุนเซียวซูหลันในการเริ่มต้นธุรกิจของเธอเองให้ได้ ดังนั้นเย่เฉินจึงไม่คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นเขาจึงถามเธอว่า ตกลงคุณจะให้ผมไปส่งที่ซ่งกรุ๊ปหรือไปที่อื่นก่อนครับคุณภรรยา ไปที่ซ่งกรุ๊ป เซียวซูหลันพูดโดยไม่ลังเล ตอนนี้คุณซ่งเป็นประธานกลุ่มซ่ง แล้วเธอควรจะตัดสินใจเกี่ยวกับความร่วมมือของโครงการได้โดยตรง ดังนั้นฉันจึงต้องรีบไปคุยกับเธอ เพื่อดูว่าอาจมีความร่วมมือที่จะสามารถดำเนินการได้ทันที หม่าหลันอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา ซูหลันจะร่วมมือกับซ่งกรุ๊ปตอนนี้เลยหรือ ดีมาก นี่มันทรงพลังเกินไปแล้ว ลูกสาวใครทำไมเก่งจัง เซียวซูหลันรีบพูด แม่คะหนูแค่จะคุยกับคุณซ่งดูก่อนเพื่อดูว่ามีความเป็นไปได้ที่จะให้ความร่วมมือกันบ้างไหม หม่าหลันยิ้มพลางกล่าวว่า หัวหน้ากลุ่มคนตระกูลใหญ่เช่นนี้ ถ้าขอเชิญเธอไปพูดคุยเกี่ยวกับความร่วมมือ เธอยังต้องคิดอะไรอีกหรือมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอยู่แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้แสดงว่าบริษัทลูกสาวของแม่ก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ใช่ไหม เซียวซูหลันกล่าวว่า เรื่องนี้ต้องคุยกับคุณซ่งก่อนค่ะแม่ หม่าหลันโพล่งโดยไม่ลังเล ไม่เอาน่าอย่าคิดมาก ถึงอย่างไรมันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอน อย่าลืมสิว่าเย่เฉินได้แสดงฮวงจุ้ยให้ครอบครัวซ่งดู ส่วนซ่งหวั่นถิงก็เคยมาที่คฤหาสน์ของเราเพื่อมอบของขวัญด้วยตนเองก่อนหน้านั้นไง เพื่อเห็นแก่หน้าเธอจะปล่อยให้ลูกสาวแม่ไปโดยเปล่าประโยชน์ได้อย่างไร ทันทีที่หม่าหลันพูดเช่นนี้อารมณ์ของเซียวซูหลันก็พลันมืดมนลงในทันใด เธอรู้ว่าซ่งหวั่นถิงต้องการร่วมมือกับเธอเพราะหน้าเย่เฉิน แม้ว่าเธอเองก่อนหน้านี้จะเคยร่วมงานกับกลุ่มตี้เหากรุ๊ป ฉันก็เกรงว่าหวังตงเสวียนคงเห็นแก่หน้าเย่เฉินเหมือนกัน สิ่งนี้ทำให้ความกระตือรือร้นในการประกอบธุรกิจของเธอลดลงไม่มากก็น้อย เย่เฉินสังเกตเห็นว่าเซียวซูหลันกำลังเหี่ยวเฉาจึงยิ้มพร้อมปลอบโยน ที่รักครับอันที่จริงธุรกิจสตาร์ทอัพมากมายเริ่มต้นจากความช่วยเหลือจากผู้อื่นทั้งนั้น อย่างไรก็ตามเราจะทำธุรกิจได้ดีหรือไม่และสามารถสร้างความพึงพอใจให้อีกฝ่ายได้หรือเปล่านั้น ขึ้นอยู่กับตัวเราเองเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งความทะเยอทะยานมีฝันคิดบวกผมเชื่อว่าที่กล่าวมาทั้งหมดความสามารถของภรรยาของผมนั้นยอดเยี่ยมไร้เทียมทาน เมื่อได้ยินสิ่งนี้เซียวซูหลันก็พลันยิ้มแก้มปริกล่าวขอบคุณและพูดอย่างจริงจัง ขอบคุณค่ะคุณสามี หลังอาหารเช้าเย่เฉินขับรถพาเซียวซูหลันไปที่ซ่งกรุ๊ปต่อจากนั้นเขาก็ไปที่ตี้เหากรุ๊ป เนื่องจากวันนี้เขามีนัดประชุมกับซูจื้อหยูและเหอจือชิว เซียวซูหลันได้รับการต้อนรับอย่างสูงในซ่งกรุ๊ป ทันทีที่เธอเอ่ยชื่อที่แผนกต้อนรับ ซ่งหวั่นถิงก็ได้รับข้อความแจ้งทันทีจากนั้นเธอก็รีบลงมาจากสำนักงานเพื่อต้อนรับเซียวซูหลันเป็นการส่วนตัว ซึ่งทำให้เซียวซูหลันรู้สึกปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ซ่งหวั่นถิงเชิญเซียวซูหลันไปที่สำนักงานของเธอและนำแผนการวางแผนสำหรับโครงการก่อสร้างของซ่งกรุ๊ปออกมาทันที และพูดกับเซียวซูหลันว่า คุณนายเย่คะโครงการเหล่านี้เป็นโครงการทั้งหมดที่เรากำลังเตรียมการและกำลังจะเริ่มการก่อสร้างตามแผนการส่วนแบบแผนทั้งหมดได้ออกแบบมาแล้ว แต่สำหรับแผนการออกแบบตกแต่งภายในยังคงถูกเสนอราคา ซึ่งทางเรากำลังติดตามอยู่แต่ยังไม่ได้พิจารณาเจ้าใดเป็นพิเศษหากคุณนายเย่สนใจในโครงการเหล่านี้ ทางเราสามารถส่งมอบให้กับบริษัทของคุณได้ในทันที เซียวซูหลันดูตกใจมาก ที่จะพูดว่าเพราะการลงทุนในโครงการเหล่านี้ทั้งหมดที่ซ่งหวันถิงนำออกมานั้นเกิน 15,000 ล้านหยวน แม่เจ้าโวย ตามมาตรฐานของธุรกิจการก่อสร้าง ต้นทุนการออกแบบสถาปัตยกรรมโดยรวม โดยพื้นฐานทั่วไปจะคิดเป็นประมาณ 3% ของต้นทุนโครงการทั้งหมด ในขณะที่ต้นทุนของการออกแบบตกแต่งภายในโดยทั่วไปคิดเป็นประมาณ 1.5% ของต้นทุนโครงการทั้งหมด หากตามอัตราส่วนนี้โครงการนี้จะมีราคาถึง 200 ล้านหยวนสำหรับการออกแบบตกแต่งภายใน หากได้รับการก่อสร้างด้วยกำไรจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า บทที่ 3015 อย่างไรก็ตามเซียวซูหลันรู้ดีว่าด้วยความแข็งแกร่งและความสามารถในปัจจุบันของเธอ มันเป็นไปไม่ได้ที่จะร่วมมือกับซ่งกรุ๊ปในโครงการที่มีการลงทุนรวมนับหมื่นล้าน ความแข็งแกร่งโดยรวมของบริษัทปัจจุบันของเธอนั้นยังห่างไกลจากขนาดของบริษัทออกแบบขนาดใหญ่ นอกจากนี้เธอยังมีโครงการตี้เหากรุ๊ปอยู่ในมือดังนั้นพลังงานที่สามารถแบ่งออกได้จึงมีจำกัดมากยิ่งขึ้น โครงการนับหมื่นล้านที่ซ่งหวั่นถิงนำออกไปเซียวซูหลันประมาณการว่าเขาจะสามารถรับงานได้ไม่เกิน1 ใน 5ส่วน อย่างไรก็ตามแม้แต่1 ใน 5ก็ยังเป็นเค้กชิ้นใหญ่ ค่าออกแบบเพียงอย่างเดียวมากกว่า 40 ล้านหยวน เมื่อเซียวซูหลันกำลังตื่นเต้นกับเรื่องนี้ซ่งหวั่นถิงซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเธอกำลังคิดในใจว่าจะนำหัวข้อนี้วกไปที่เย่เฉินได้อย่างไรโดยไม่ให้เซียวซูหลันมีข้อสงสัยใดๆและถามคำถามที่เธอต้องการจะถาม ดังนั้นเธอจึงถามเซียวซูหลันว่าคุณนายเย่คะดูโครงการเหล่านี้ของซ่งกรุ๊ปแล้วบริษัทของคุณสามารถร่วมมือได้ไหม เซียวซูหลันพูดอย่างจริงจังคุณซ่งบริษัทของเราสามารถทำโครงการทั้งหมดเหล่านี้ได้แต่ถ้าโครงการนี้เริ่มพร้อมกันฉันไม่แน่ใจว่ามันจะทำทันหรือเปล่า เพราะว่าด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างของบริษัทของฉันยังคงเล็กอยู่ ซ่งหวั่นถิงอธิบายว่าโดยพื้นฐานแล้วโครงการเหล่านี้ได้รับการจัดเตรียมทีละโครงการแต่สำหรับโครงการที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดเราสามารถขยายเวลาออกไปได้อีกประมาณปีครึ่งได้ไม่มีปัญหานอกจากนี้ยังเป็นสิ่งที่สะดวกสำหรับคุณนายเย่ที่จะจัดเวลาและกำลังคนของคุณได้อย่างสมเหตุสมผลมิฉะนั้นแล้วหากฉันกระชับเวลาโครงการทั้งหมดเหล่านี้เข้มข้นเกินไปฉันเกรงว่าคุณนายเย่จะยุ่งเกินไป เดิมทีเซียวซูหลันกังวลว่าบริษัทตัวเองไม่มีกำลังคนและพลังงานเพียงพอที่จะรับงานในโครงการความร่วมมือมากมายในครั้งเดียวแต่ถ้าตามคำพูดของซ่งหวั่นถิงโครงการแต่ละอย่างเหล่านี้สามารถมีเวลาเพียงพอที่จะปิดจ็อบทีละโครงการได้ หากไม่เป็นเช่นนั้นอาจเป็นไปไม่ได้เลยที่จะดำเนินโครงการทั้งหมดเหล่านี้ได้พร้อมกัน ดังนั้นเธอจึงถามซ่งหวั่นถิงเพิ่มเติมอีกว่าคุณซ่งคะโครงการทั้งหมดเหล่านี้ร่วมมือกับเราทั้งหมดหรือเปล่าคะ ใช่ค่ะซ่งหวั่นถิงพูดอย่างใจกว้างตราบใดที่คุณนายเย่สนใจทุกโครงการสามารถส่งมอบให้กับบริษัทของคุณได้หากคุณทำเองได้ยิ่งดีหากคุณทำทั้งหมดไม่ทันคุณสามารถเปิดให้คนอื่นรับเหมาช่วงต่อได้หลังจากนั้นคุณสามารถกำหนดควบคุมด้วยตัวเองให้เป็นไปตามแบบของเราก็ไม่มีปัญหาค่ะ เซียวซูหลันไม่คิดว่าซ่งหวั่นถิงจะใจกว้างถึงขนาดนี้ ปกติถ้าเป็นโครงสร้างทั่วไปของธุรกิจผู้รับเหมาต่อเติมเมื่อตัวเองรับงานจากบริษัทหลักมาแล้วจ้างบริษัทย่อยส่วนมากบริษัทย่อยจะพยายามแบ่งเค้กก้อนนี้ให้ได้เยอะที่สุดทำให้กำไรจากบริษัทของตัวเองลดลงซึ่งสิ่งนี้ค่อนข้างจะหลีกเลี่ยงยากเช่นเดียวกับเซียวกรุ๊ปในอดีตเมื่อได้งานจากตี้เหากรุ๊ปทุกคนจะพยายามอย่างสุดกำลังเพื่อที่ไม่ต้องจ้างบริษัทอื่นมาช่วย อย่างไรก็ตามซ่งหวั่นถิงได้ส่งส่วนแบ่งมหาศาลดังกล่าวโดยตรงไปยังเซียวซูหลานเพียงบริษัทเดียว ซึ่งทำให้เธอรู้สึกหนักใจพอสมควร อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่การวาดฝันบนท้องฟ้าอีกต่อไป แต่มันเป็นความจริงที่อยู่ตรงหน้า เธอจึงถามอย่างงงๆเล็กน้อยว่า คุณซ่งคะของขวัญของคุณหนักเกินไปฉันละอายใจจริงๆ ซ่งหวั่นถิงยิ้มและพูดว่า คุณนายเย่คุณกับฉันอย่าสุภาพกันเกินไปอาจารย์เย่ช่วยครอบครัวเราหลายครั้งและแม้กระทั่งช่วยชีวิตฉัน ปู่กับฉันเป็นหนี้บุญคุณเขามาก ดังนั้นโครงการเหล่านี้คือเฉพาะคุณนายเท่านั้น คุณคิดว่ามันโอเคไหมถ้าโอเคฉันจะปล่อยให้คุณทำ เซียวซูหลันถามด้วยความประหลาดใจ คุณซ่งคะคุณบอกว่าสามีของฉันช่วยชีวิตคุณไว้ทำไมฉันถึงไม่เคยได้ยินเขาพูดถึงมันเลย